สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนิวจากแฟนเพจจำหน่ายรถแมคโครมือ2หัวเจาะใหม่ส่งเสริมแมคชีนครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศการส่งมอบรถตักโลโวซึ่งมีขนาด 6 ตันมาในชื่อรุ่น FR60E นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราจะส่งรถตักคันนี้นะครับไปยังจังหวัด บุรีรัมย์นะครับโอ้โหไปบุรีรัมย์กันครับไปอยู่ที่ฟาร์มหมูกันนี่เองครับบุรีรัมย์เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันใกล้ๆนะครับว่ารถตักคันนี้มีความแข็งแกร่งทันสมัยอย่างไรครับซึ่งรถตักคันนี้นะครับใช้เครื่อง นะครับรหัสของเครื่องยนต์อยู่ที่ 4TNV94L นะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ 53 แรงม้าครับ ซึ่งตัวปั๊มจะใช้ของคายาบ้าซึ่งเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ตอนนี้นะครับซึ่งเมื่อวันก่อนเรานะครับเพิ่งจะรีวิวรถคันนี้ไปเองครับตอนนี้ได้ส่งมอบไปยังบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังนำขึ้นรถไปครับ ซึ่งในการขนย้ายทุกครั้งนะครับเราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญในการดูแลครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าการขนย้ายรถตักโลโวนะครับซึ่งมีขนาด 6 ตันนะครับเป็นการเคลื่อนย้ายที่ง่ายมากและสะดวกมากครับเพราะเป็นรถขนาดเล็กแล้วก็การเคลื่อนย้ายที่ง่ายมากครับ ตอบโจทย์การใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจจำหน่ายรถแมคโครมือ 2 หัวเจาะใหม่ส่งเสริมแมชชีนได้เลยนะครับ ซึ่งบริษัทของเรานะครับจะอยู่ใกล้ๆตลาดไทยหรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับหรือสนใจนะครับสามารถโทรโดยตรงมาหาผมตอนนี้ได้เลยนะครับ 083-002-3759 นะครับเรามีทีมฝ่ายขายรอรับสายทุกท่านอยู่ตลอดเลยนะครับหรือจะโทรที่เบอร์ 029082371-5 นะครับ ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศการส่งมอบรถตักล้อยางโลโว อ๋อรถขุด ขออภัยนะครับ รถขุดขนาดเล็กนะครับ ขนาด 6 ตัน ที่มาในชื่อรุ่นโล FR60E2 ครับ โอ้คันนี้ออกไปอีกแล้ว สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ดาวอยู่ที่ 20% ของราคารถนะครับทางบริษัทเราไม่ได้รับจัดนะครับจะเป็นบริษัทกรุงเทพแกนในการรับจัดครับ สวยมากๆเลยครับรถคันนี้ไปอีกแล้วครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ มาทดลองขับได้เลยนะครับ ครับผมที่ท่านดูอยู่เป็นบรรยากาศการส่งมอบรถตัก รถขุดขนาดเล็กนะครับที่มีขนาด 6 ตันมาในชื่อรุ่น FR60E2 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ยันมารหัสเครื่องยนต์ที่ 4TNV94L นะครับใช้น้ำมันโซล่าซึ่งมีความประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับ ครับผม รถสวยมากครับเป็นรถใหม่มือหนึ่งนำเข้าทั้งคันไม่เคยใช้งานในไทยครับ ซึ่งในการขนย้ายทุกครั้งนะครับเราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับมาตรฐานนะครับในการขนย้ายทุกครั้งนะครับ Safety First ไว้ก่อนครับ เป็น รถใหม่มือหนึ่งครับผม ซึ่งรถคันนี้นะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่53แรงม้าครับราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสามารถดาวได้ 20% ของราคารถนะครับชำระได้ 12-48 งวดทางบริษัทเราไม่ได้รับจัดนะครับจะเป็นบริษัทกรุงเทพแกนรับจัดครับ ยอดจัดขั้นต่ำอยู่ที่ 500,000 บาทเท่านั้นเองครับสามารถ เข้ามาดูรถได้สามารถเข้ามาทดลองขับได้ครับรถคันนี้มาพร้อมกับออปชั่นพิเศษเสริมนะครับก็คือสามารถได้หัวเจาะหัวกระแทกได้เลยนะครับซึ่งรายหัวเจาะหัวกระแทกนะครับใช้กับ หัวเจาะ BPD 680 ก็ได้นะครับนี่ครับ ออปชั่นเสริมพิเศษ สุดยอดเลยครับ มากับบุ้งกี่หน้ากว้าง 65 เซนติเมตรนะครับความจุบุ้งกี่อยู่ที่ 0.2 คิวนะครับ มากับพร้อมกับฟันกับแก้มมาพร้อมกับฟัน 5 ซี่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับแก้มด้วยแล้วก็มีออปชั่นพิเศษก็คือมีสามารถเปลี่ยนใช้เป็นลายหัวกระแทกหัวเจาะก็ได้ด้วยนะครับ โดยคันนี้นะครับสามารถขุดลึกได้ถึง 3.9 เมตรกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED ที่สามารถป้องกันส่องสว่างในการทำงานค่ำคืนได้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 029083237 1-5 นะครับหรือว่าโทรหาผมตรงตอนนี้ก็ได้นะครับ 0830023759 นะครับเรามีทีมฝ่ายขายรอรับสายทุกท่านอยู่เลย ครับผมเดี๋ยวเรามาดูแผ่นแท็กกันก่อนนะครับ แผ่นแท็กนะครับกว้างหน้ากว้างอยู่ที่40 เซนติเมตรนะครับมีทั้งหมด40 ข้อครับผม นี่ครับแล้วก็ ตัวเดินนะครับหรือมอเตอร์ นะครับก็คือเป็นของยี่ห้อคายาบ้าครับญี่ปุ่นแท้ๆครับ นี่ก็จะเป็นล้อนำนะครับ รถคันนี้นะครับมีการรับประกันถึง 18 เดือนหรือ 3,000 ชั่วโมงการทำงานนะครับพร้อมทั้ง maintenance service ฟรี 5 ครั้งพร้อมกรองทุกระบบแต่ยกเว้นของเหลวนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเพิ่มความมั่นใจกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ ตอนรถคันนี้ก็จะไปอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ฟาร์มสุกรนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับก่อนนี้เราเพิ่งรีวิวกันเพิ่ง2 วันเองตอนนี้จำหน่ายออกเรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังไม่หมดนะครับกำลังนำเข้ามาเพิ่มอีกเยอะแยะเลยนะครับเพื่อรองรับ ลูกค้าอีกมากมายนะครับ สำหรับลูกค้าภาคใต้นะครับที่สนใจเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่พาสเซ็นเตอร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสามารถ เข้าไปทดลองขับหรือไปชมรายละเอียดรถหรือคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่ครับไปแล้วไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจังหวัดบุรีรัมย์แต่ตัวแทนจำหน่ายเราอยู่สุราษฎร์ธานีครับ แหม ทุกการเคลื่อนย้ายของทุกครั้งนะครับเราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญในการดูแลรถทุกครั้งครับนี่ครับ ไม่ธรรมดาจริงครับ ไปอีกแล้ว สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถมาชมรถกันก่อนได้เลย โหรถสวยมาก อยู่ก็รักจากก็คิดถึงครับรถคันนี้ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถพิมพ์ที่ Google Map ได้เลยนะครับส่งเสริมแมชชีนนะครับบริษัทอยู่ติดกับถนนพหลโยธินเลยครับอยู่ฝั่งเดียวกับตลาดไทยครับก็คืออยู่ใกล้ๆตลาดไทยแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ครับผม เรามีทีมฝ่ายขายรอรับทุกท่านอยู่ส่งเสริมแมชชีนเราพร้อมยินดีให้บริการทุกท่านครับ รถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทเองเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับแบบกำลังมองหารถมือสองอะไรอย่างนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับให้ซื้อรถมือหนึ่งเลยครับคันนี้ครับแนะนำรถขนาด6ตันครับ เคลื่อนย้ายก็ง่ายมาพร้อมกับใบมีดด้วยนะครับโอ้โหใบมีดหน้ากว้าง188เซนติเมตรครับ อ๋อ เครื่องยนต์ยันมาครับรหัสห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ 4TNV 94L นะครับใช้น้ำมันโซล่าซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆครับ ในการใช้งานทุกครั้งนะครับก็คือไม่เกิน5ลิตรครับต่อชั่วโมง1ชั่วโมงครับ 5-6 ลิตรเท่านั้นเองโหรถสวยมากๆครับ อ๋อ สวยมากๆ โอเคครับ ทางเรานะครับไม่ได้มีแค่รถมือหนึ่งเท่านั้นของทางแบรนด์โลโวนะครับเรายังมีรถมือสองครับรถแมคโครมือสองแล้วก็รถตักล้อยางด้วยนะครับ โอ้เป็นของทางแบรนด์โลโวแล้วก็มีรถแมคโครมือสองนะครับทางบริษัทส่งเสริมแมชชีนนะครับเป็นรถ เก่านอกนำเข้าทั้งคันไม่เคยใช้งานในไทยนะครับแล้วก็มีรถมือหนึ่งนะครับจะเป็นรถของทางแบรนด์โลโวครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับบริษัทอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ตลาดไทยนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับรถคันนี้ ราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทเท่านั้นครับก็สามารถดาวน์ได้ 20% ของราคารถไปขั้นต่ำนะครับหรือประมาณ 270,000 บาทเท่านั้นครับ ชำระก็คือ 12-48 งวดครับถ้าชำระ 48 งวดนะครับจะตกผ่อนประมาณงวดละ 27,000 บาทเองเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นราคาที่ย่อมเยามากๆเลย ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับเราเพิ่งจะไลฟ์รีวิวรถคันนี้ไปเองครับวันนี้ก็คือส่งมอบเรียบร้อยโอ้โหคือรถไปอยู่บุรีรัมย์ แต่เป็นเศรษฐีอยู่บุรีรัมย์นะครับคันนี้ รถสวยมากๆเลย สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยครับว่าอยากดูตัวไหนส่วนไหนของรถได้เลยนะครับสามารถถามได้ครับรถคันนี้มีรายหัวเจาะด้วยนะครับสามารถเป็นออปชั่นเสริมของรถครับสามารถใส่รายหัวกระแทกได้นะครับซึ่ง จะใส่ในขนาด BP หัวเจาะ BPT 680 ครับ ทางบริษัทเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ วันนี้เราก็เพิ่งส่งมอบหัวเจาะไปเหมือนกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีผู้ชม 13 ท่านนะครับที่กำลังชมอยู่ซึ่งที่ท่านดูอยู่นะครับเป็นบรรยากาศการส่งมอบรถตัก รถขุดนะครับขนาด 6 ตันที่มาในชื่อรุ่น FR60E2 นะครับซึ่งก่อนนี้เราเพิ่งรีวิวไปไม่กี่วันเองโอ้โห ไปแล้วมาแล้วครับสวัสดีผู้ชม 24 ท่านนะครับ สวัสดีครับขอแนะนำตัวอีกรอบนึงนะครับผมนิวจากแฟนเพจจำหน่ายรถแมคโครมือ 2 หัวเจาะใหม่ส่งเสริมแมชชีนครับทุกท่านดูอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นบรรยากาศการส่งมอบรถขุดขนาด 6 ตันนะครับที่มาในชื่อรุ่น FR60E2 นะครับซึ่งตอนนี้นะครับรถคันนี้ก็จะไปอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ภาคอีสานนะครับจะไปอยู่ที่ฟาร์มหมูครับซึ่งคุณลูกค้าของเรานะครับนำไปใช้เกี่ยวกับฟาร์มสุกรนะครับซึ่งมีขนาด 200 ไร่กันครับซึ่งขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจส่งเสริมแมชชีนนะครับที่ไว้วางใจในการซื้อรถของเรานะครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับรถคันนี้นะครับจะใช้เครื่องยนต์ยันมาครับ ขนาดห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ 4TNV 94L ครับแล้วก็ใช้น้ำมันโซล่าครับแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกจะเป็นของคายาบ้าครับ เดี๋ยวเราก็ ดูห้องเครื่องไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักแป๊บหนึ่งเนาะ ขอแอเรียในการขึ้นก่อนนะครับ นี่โอ้โห เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านดูเครื่องยนต์โอ้โหสวัสดี66ท่านในการชมไลฟ์นะครับ โดยเครื่องยนต์นะครับเราจะใช้ของยันมาครับรหัสห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ 4TNV 94L นะครับรถคันนี้ใช้ น้ำมันโซล่านะครับซึ่งมีความประหยัดน้ำมันมากๆใช้งานต่อชั่วโมงก็คือ 5-6 ลิตรเพียงเท่านั้นเองนะครับก็คือแต่ต้องใช้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนปั๊มจะเป็นของคายาบ้าครับนี่ครับโอ้โหปั๊มของเรา เป็นของคายาบ้าครับ นี่เครื่องยนต์ จะเป็นยันมาเห็นไหมครับนี่ครับยันมาแท้ๆ ฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศจีนนะครับแต่เครื่องยนต์และอะไหล่ข้างในของเรานะครับจะอยู่ที่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นแท้ๆใช้น้ำมันโซล่าประหยัดน้ำมันมากกำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่53แรงม้าเพียงเท่านั้นครับ อยู่ที่53แรงม้าแล้วก็มาพร้อมโอ้โหใบมีดนี่ครับผมจะเสนอใบมีดที่หน้ากว้าง188เซนติเมตรครับ ใช่ไหมครับพี่นุ๊ก
ใช่จ้า
รถคันนี้ส่งมอบไปที่บุรีรัมย์ฟาร์มหมูครับ
สนิทบอก
สนิท โอเค นี่ครับ มากรอบแผ่นแท็กหน้ากว้าง 40 เซนติเมตรครับ เรามาดู ห้องอันนี้สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ ใหม่มาก
ร้อยคนร้อยคนแล้ว
โอ้ ขอบคุณ 100 ท่านนะครับ ที่มาชมบรรยากาศการส่งมอบรถขุดโลโบขนาด 6 ตันนะครับ นี่ครับ ภายในห้องเก๋ง ใหม่มากครับ มากับจอ LED ด้วยนี่ครับจอ LED แล้วก็มีแอร์ นี่ครับมาสามารถชมได้ 360 องศา มีม่านบังแดดด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีด้านบนสามารถเปิดได้ครับ มีไฟ และไม่ต้องตกใจนะครับ มีลำโพง 2 อันนะครับทำให้ท่านเพลิดเพลินกับการฟังเสียงเพลงได้อย่าง นี่ครับ แล้วก็มี Safety First ครับ มี นี่ครับถังดับเพลิง แล้วก็ที่ค้อนทุบกระจกครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมเบาะโอ้โห ไม่ธรรมดาครับนี่ครับจอ LED ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะสงสัยว่านี่คืออะไรนี่คือบรรยากาศการส่งมอบรถ ขุด 6 ตันนะครับ ที่มาในชื่อรุ่น FR60E2 นะครับ ของแบรนด์ LOVOL มันปิดไงมันเอาออกไงอ่ะ ต้องกดข้างหน้า อ๋อ <laughs> เป็นมุกครับเป็นมุก <laughs> นี่ครับ ตัวแผ่นแท็กนะครับ จะเป็นหน้ากว้าง 40 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มอเตอร์ตัวเดินนะครับ จะเป็นของคายาบ้าญี่ปุ่นแท้เหมือนกันครับ โอ้โห สวัสดี 125 ท่านในการดูการส่งมอบนะครับ แล้วก็มาดูนี่ครับ เพื่อ แล้วก็หน้ากว้างของบุ้งกีนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 65 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งมีความจุประมาณ 0.2 คิวครับ แล้วก็ จะมาในจำนวนฟัน 5 ซี่ โอ้มาพร้อมแก้มด้วยครับ แล้วก็มีออปชันพิเศษนะครับ สามารถ เปลี่ยนหัวเจาะได้ด้วย ใส่หัวเจาะได้ โอ้โห ออปชันพิเศษ คุ้มค่า คุ้มราคามาก คุ้ม เพิ่งไลฟ์ไป2 วันนะครับคุณลูกค้า ตอนนี้รถคันนี้ไปแล้วครับ แต่รถคันนี้ยังไม่หมดนะครับกำลังนำเข้ามาเพิ่มอีกเยอะหลายคันเลยครับ เพื่อรองรับคุณลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับ อยากหลาย ๆ ท่านถามมาว่าราคาอยู่เท่าไหร่แพงไหมไม่แพงครับ ราคานี้ย่อมเยาสำหรับคุณลูกค้ามากครับ ราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทเพียงเท่านั้นครับ ทุกท่านฟังไม่ผิดครับ 1,350,000 บาทเท่านั้นครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็คือ 20%ของราคารถนะครับ หรืออยู่ที่ 270,000 บาทเพียงเท่านั้นครับ ก็คือถ้าชำระ 48 งวดก็อยู่ประมาณงวดละ 27,000 บาทเท่านั้นเองครับ ก็คือทางบริษัทเราไม่ได้รับจัดนะครับ จะเป็นบริษัทกรุงเทพแกนครับเป็นผู้รับจัดนะครับ เงื่อนไขไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้ 2 รูปแบบครับจะเป็นแบบนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาก็ได้ครับ แต่ผมขออนุญาตแนะนำครับ ก็คือจะเป็น statement ครับก็คือย้อนหลังประมาณ 12 6 ถึง 12 เดือนนะครับ ก็คือเพื่อให้ไฟแนนซ์ได้พิจารณาได้ง่ายมากขึ้นครับ ครับผมเป็นบรรยากาศการส่งมอบรถ ซึ่งในการส่งมอบรถทุกครั้งนะครับ เราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญในการดูแลครับ เพื่อเป็น safety first ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาได้ที่บริษัทส่งเสริมแม็กชีนนะครับ เรามีรถ เราไม่ได้มีเพียงรถหนึ่งนะครับ มือหนึ่งนะครับ เรามีรถมือสองแล้วก็มีรถตักล้อยางมือหนึ่งของทางแบรนด์โลโวมีทุกขนาดเลยครับ คันนี้ราคาอยู่ที่1,350,000 บาทเท่านั้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผม ราคาย่อมเยาทุกท่านฟังไม่ผิดครับ1,350,000 บาทเท่านั้นครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ครับ รถคันนี้จะไปอยู่ที่บุรีรัมย์ใครเจอข้างทางสามารถทักทายกันได้นะครับรถคันนี้ใช่ไหมครับพี่นุก
ใช่ค่ะ
ครับผมรถคันนี้จะไปอยู่ที่บุรีรัมย์แล้ว คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับสำหรับลูกค้าภาคใต้ที่สอบถามผมมาเยอะมากเลยนะครับ ว่ามีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ภาคใต้ไหมมีครับ ตัวแทนจำหน่ายภาคใต้นะครับเราอยู่ที่พาร์ทเซ็นเตอร์นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ที่อำเภอเมืองตำบลวัดประดู่ครับ สามารถเข้าไปชมรถได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้านำไปใช้เกี่ยวกับฟาร์มหมูนะครับนำไปขุดดินทำไร่ทำสวนด้วยครับ ซึ่งบริษัทมี 200หลอก200ไร่กันเลยทีเดียวครับที่บุรีรัมย์ครับผมคันนี้กำลังจะไปอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของสามารถเข้ามาจับมาจองกันได้นะครับ มาจับมาจองเป็นเจ้าของก็ได้เลย รถสวยๆมีรองรับทุกท่านอยู่แน่นอนเลยนะครับ ครับผมอ๋อมาดูกันก่อนได้นะครับ เครื่องยนต์ยันมาครับคันนี้ ราคาไม่แพง ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋ามากครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยอ๋อไม่ธรรมดา เดี๋ยวรถคันนี้ก็สามารถโบกมือทักทายกันได้ครับ บีบแตรปิ้มปิ้มได้เลยนะครับ การขนย้ายทุกครั้งเราก็ต้องมีช่างผู้เชี่ยวชาญในการดูแลทุกครั้งเลยครับ Safety first เราได้ ซึ่งการขนย้ายทุกครั้งเราไม่ได้ส่งมอบไปแค่รถนะครับ เราพาช่างไปสาธิตการขับแล้วก็ใช้จะมีการทำ maintenance service ด้วยนะครับแล้วคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรก็คือ1,350,000 บาทนะครับ เราก็จะมีการรับประกัน 18 เดือนหรือ 3,000 ชั่วโมงการทำงานนะครับ พร้อมทั้ง maintenance service ฟรีถึง 5 ครั้ง พร้อมกรองทุกระบบแต่ยกเว้นของเหลวนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะเพิ่มความมั่นใจและความสบายใจให้ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นครับ คุ้มค่าคุ้มราคากว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ โอ้โห สอบถามกันได้เลยนะครับสวัสดี123ท่านนะครับที่กำลังชมบรรยากาศการส่งมอบรถตัก รถขุดขอไปนะครับรถขุด ขนาด6ตันนะครับที่มาในชื่อรุ่น FR60E2 นะครับ ครับผม นำเข้าทั้งคันเลยครับคันนี้นำเข้าทั้งคัน ไม่เคยใช้งานในไทยครับไปแล้วนะครับ เดือนที่แล้วก็มีลูกค้าขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับเดือนที่แล้วก็มีลูกค้า walk in เข้ามาซื้อคันนี้เหมือนกันครับ ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ครับนำไปใช้เกี่ยวกับสวนปาล์มสวนยางพารานะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจในการซื้อรถกับส่งเสริมแมชชีนด้วยนะครับ สวยมากครับเรายังมีรถให้ทุกท่านได้เลือกอีกมากมายครับจะเป็นรถแมคโครมือสองนะครับ เป็นเก่านอกนำเข้าทั้งคันไม่เคยใช้งานในไทยแล้วก็ไม่เคยปล่อยระบบปล่อยเช่าครับ ตัว50แล้วครับอ๋อขออภัยลูกค้าด้วยนะครับตอนนี้ตัวเล็กสุดของบริษัทเรานะครับจะเป็นตัว60ก็คือคันนี้ครับ คันนี้ก็คือประมาณ6ตันนะครับคุณลูกค้าจะอยู่ที่60เทียบเท่า PC 60ครับคันนี้ ครับผม สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจคือกำลังมองรถเก่ามือ2ที่ขนาด6ตันนะครับผมขอแนะนำนะครับคันนี้นะครับ ตอบโจทย์ลูกค้ามากเลยครับเป็นรถใหม่มือหนึ่งครับราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทครับลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนครับ 1,350,000 บาทครับเป็นรถใหม่มือหนึ่งนำเข้าทั้งคันไม่เคยใช้งานในไทยไม่เคยปล่อยระบบเช่าด้วยนะครับก็คือนำเข้ามาแล้วก็จำหน่ายอย่างเดียวครับซึ่งคันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับขอบคุณลูกค้าที่เป็นเจ้าของฟาร์มหมูจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับที่ไว้วางใจในการเลือกซื้อรถของเราคันนี้ครับซึ่ง2วันที่ผ่านมาเราเพิ่งจะรีวิวคันนี้กันเองครับตอนนี้จำหน่ายไปเรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถทักมาที่แฟนเพจจำหน่ายรถแมคโครมือ2หัวเจาะใหม่ส่งเสริมแมชชีนได้เลยนะครับแล้วก็หรือจะโทรหาโดยตรงผมตอนนี้ก็ได้นะครับ 0830023759 ครับเรามีทีมฝ่ายขายรอรับสายทุกท่านอยู่เลยนะครับ หรือจะทักมาที่ LINE แอดก็ได้นะครับ ครับโทรตรงฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube Channel ของผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามด้วยนะครับว่าผมจะมีการส่งมอบรถคันไหนอีกนะครับหรือมีคำถามตอนนี้ก็ได้นะครับ มีคำถามไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนู้นดีกว่า คนเยอะๆนี่ครับเราก็จะมีดูพามาดูบรรยากาศครับมีรถตักล้อยางหรือจะทำเป็นทางแบรนด์โลโวนะครับเราก็มีรถ ตักหน้าขุดหลังก็มีนะครับนี่ครับอ๋อ
ดาว
ดาว 20% ของราคารถครับคันนี้ก็คืออยู่ที่ 270,000 บาทเท่านั้นครับคุณธีรวัฒน์ครับเฮีย สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นรถตักหน้าขุดหลังหรือจะเป็นรถใหม่มือหนึ่งของเชอรี่ก็มีนะครับ ครับอันนี้เราจะพามาชมกับบรรยากาศโชว์รูมของเรานะครับ ครับผม นี่รถ ใหม่มือหนึ่งเต็มไปหมดเลยครับ รถสวยมากครับนี่ครับ ไปอยู่บุรีรัมย์นะครับ เจอก็สามารถทักทายกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถตักล้อยางใหม่มือหนึ่งครับ ก็คือยังไม่เคยใช้งานในไทย ซึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปส่งมอบรถที่บริษัท TPIPL นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตปูนซีเมนต์นะครับ ให้กับลูกค้าใช้นะครับ ก็คือได้รับความไว้วางใจให้เลือกใช้รถตักล้อยางคันนี้ของเรานะครับ นี่ครับนำไปใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์ที่นี่เองครับ ที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในการเลือกใช้รถเรานะครับ นี่ครับรถ LOVOL FR60E2 รถใหม่มือหนึ่งนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทย โอ้โห ลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูห้องเครื่องก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบก็ได้นะครับ ขอหัวใจคนละดวงครับ ฝากกดไลค์เพจรักเพจรักน้อยๆรักนานๆ ขอบคุณติดตามแฟนเพจมาโดยตลอดนะครับ เราจะอัปเดตการส่งมอบรถรีวิวรถตลอดเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผม บริษัทเราเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 5:30 ครับ สามารถมาชมรถกันก่อนได้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,350,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถใหม่มือหนึ่งนำเข้าทั้งคันไม่เคยใช้งานในไทย ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังนำเข้ามาเพิ่มอีกแล้วครับ เอาละเนาะ โอเคครับ ได้ล่วงเวลามาสักพักหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมนิวจากแฟนเพจจำหน่ายรถแมคโครมือ 2 หัวเจาะใหม่ส่งเสริมแมคชีนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าผมจะส่งมอบรถคันไหน แล้วก็รีวิวรถคันไหนเป็นคันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ว่าฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะส่งรถคันไหน หรือว่ารีวิวรถคันไหนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย